จริงๆคือชอบทั้งสองคนนะครับ แต่ว่าเขาก็แตกต่างกันแต่ว่าถ้าให้เลือกก็คงเป็น Lady Gaga เพราะว่าชอบความ ไอเดียของเขาแล้วความคิดของเขาที่เวลาเขากล้าทำอะไรแล้วเขากล้ากล้าทำสุดๆ แล้วก็แบบหลุดโลกไปเลยอะไรเงี้ยของเขารู้สึกว่ามันเต็มมันเต็มมากแล้วดนตรีของเขาก็ค่อนข้าง ค่อนข้างแบบล้ำแล้วก็ทันสมัยด้วย อีกอย่างหนึ่งก็ แว่นตาใน Black Hole ก็เป็นดีไซเนอร์เดียวกับ Lady Gaga ด้วยก็เลยเลือก Lady Gaga แล้วกันนะ สำหรับกอล์ฟเองก็เคยทำที่จำได้นะฮะคือ คือเหมือนซื้อตุ๊กตา ซื้อตุ๊กตาให้ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นตุ๊กตาตุ๊กตาเป็ดโดนัลด์ดักครับแล้วก็ เราก็กรีดกรีดข้างหลังอะครับกรีดข้างหลังครับตุ๊กตาตัวเนี้ยแล้วก็เอา เอาเอาแหวนไม่ใช่แหวนแบบแหวนขอแต่งงานนะเป็นแหวนแบบแหวนที่มันเขียนว่าแบบ ที่มันจะเป็นสลักเหมือนแบบตัวแหวนตัวแหวนเป็นวงแล้วก็แล้วก็ตรงแหวนมันจะเชื่อมกันมาเป็นคำเป็นภาษาไทยอะไรเงี้ยครับ เราก็มันเป็นความหมายที่ดีเราก็เลยซื้อมาแล้วก็ใส่กล่องไว้ แล้วก็เรายัดเข้าไปในในตุ๊กตาเนี่ยแล้วก็ให้เขาอะไรเงี้ยแล้วก็เขียนเขียนข้อความให้เขาพยายามสื่อว่าไม่เขียนตรงๆว่ามีอะไรข้างในแต่แบบเหมือนแบบ เป็นอะไรที่มากกว่าตาคุณเห็นนะแต่คิดว่าเขาจะรู้ว่าข้างในมีอะไรเขาไม่รู้เราจะเขียนแบบง่อยไปหน่อยอะไรเงี้ยครับก็ก็นั่นแหละครับน่าจะเป็นโรแมนติกที่สุด จริงๆก็เป็นคนที่มีเพลงโปรดในดวงใจเยอะมากเลย แต่ว่าถ้าให้เลือกตอนนี้เพลงที่ที่ติดปากตอนนี้มากๆที่ที่ก็ร้องแล้วก็ซ้อมอยู่ประจำเพราะว่าต้องเอาไปร้องในคอนเสิร์ตคืออยากร้องแล้วชอบรู้สึกว่าเพลงมันเพราะก็คือเพลงของ Adele Adele ครับคือชื่อเพลงว่า Someone Like You ด้วยครับ เพลงนี้ก็ รู้สึกเป็นเป็นเพลงที่เพราะและเมโลดี้ก็เพราะมากๆเลย สำหรับกอล์ฟเองค่อนข้างค่อนข้างยากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เป็นโปรดิวเซอร์เต็มตัวแล้วก็ดูแลดูแลทุกอย่างในอัลบั้มคือมันมันเหมือนมีความรับผิดชอบต้องมีความรับผิดชอบขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนอกจากการที่เป็นนักร้องแล้วก็ต้องซ้อมเต้นให้เข้ากับเพลงซ้อมร้องและจำเนื้อเพลงแล้วก็ perform บนเวทีอันนี้คือส่วนหนึ่งแต่ว่าพอมาเป็นโปรดิวเซอร์แล้วมัน มันมากกว่านั้นคือเราต้องทำเพลง คิดเพลงคือโปรดิวเซอร์เป็นในฐานะ produce เป็นคนคิดเป็นคนทำคนอยากสร้างขึ้นมาก็คือเราก็ต้องต้องเป็นคนอยากทำด้วยแหละครับก็คือเราอยากทำแล้วก็เราก็ต้องหาว่าใครจะมาเขียนเนื้อให้เพราะเราก็คงไม่ได้แบบทำได้ทุกจุดเอ่อเราให้พี่กอล์ฟ Fucking Hero มาเขียนเนื้อให้ให้พี่หนึ่งณรงค์วิทย์เขียนเนื้อให้แต่ว่าอ่ะเราเป็นคนทำดนตรีนะเราชอบทำ sound design ทำดนตรีเรียบเรียงก็ทำไปคือเราก็ดูภาพรวมทั้งหมดด้วยดูทุกเพลงเลยแล้วเราก็ต้องทำเพลงเสร็จปุ๊บส่งไป mix อย่างที่บอกส่งที่เดนมาร์กรอเขาส่งกลับมาเอ๊ะมันโอเคไหมถ้ามันไม่โอเคก็ต้องส่งกลับไปแก้ใหม่ตรงจุดนี้อะไรเงี้ยส่งกลับมา แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยคือต้อง แยกชิ้นงานทั้งหมดแล้วก็ส่งให้ทางบริษัทที่แกรมมี่ด้วยเหมือนเป็น ส่งงานให้เขาถึงมันถึงจะแบบเสร็จสมบูรณ์มันมีขั้นตอนที่บางอย่างเอ๊ะเราไม่เคยรู้เลยว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอแบบต้องแบบ ต้องส่งแบบนี้ให้เขาหรือมันต้องมีกระบวนการแบบนี้ด้วยเรื่องเรื่องนั้นเรื่องนี้หลายๆเรื่องนะครับก็รู้สึกว่ามันรับผิดชอบเยอะขึ้นมากแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยขึ้นเยอะเป็นสองเท่าตัวก็ว่าได้ครับแต่ว่าก็ถามว่าเหนื่อยแต่มันก็มันก็สนุกแล้วก็ได้ประสบการณ์ในการที่ที่ทำเพลงด้วยแล้วก็เหมือนได้ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอะไรที่เราไม่เคยรู้มาก่อนครับ ตอนนี้ก็เรียนด้าน Sound Design อยู่เรียนที่ เอส เอ อี ครับเป็นเป็นอ่า School School of Audio Engineering นะครับก็ทำ mix เพลงทำเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยความใฝ่ฝันก็คืออยากทำเพลงและทำหนังทำหนังเป็นเบื้องหลังนะครับเป็นผู้กำกับผลิตหนังออกมาแล้วก็คือจริงๆก็เคยตอนเด็กๆที่เรียนอยู่ high school ก็เคยทำประกวดด้วยอะไรเงี้ยครับก็ทำประกวดคือถึงขั้นแบบลงทุนมากแบบตอนนั้นช่วงนั้นมันเป็น Matrix กำลังฮิตแล้วก็เราก็ไปทำซีนต่อสู้เหมือน Matrix แล้วก็ เอาไปซื้อผ้าจากพาหุรัดมาผ้าสี สีฟ้าครับมาขึงตรงโรงยิมแล้วก็ถ่ายเป็นเป็นเอ่อ blue screen แล้วก็เอาไปเข้าโปรแกรม Adobe Premiere แล้วก็คัด blue screen ออกแล้วก็ใส่เป็นฉากข้างหลังเข้าไปด้วยคือลงทุนมาก แล้วทำแข่งอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากทำแล้วจนทุกวันนี้ก็ยังก็ยังมีตัดต่ออยู่บ้างมีตัดต่อใช้โปรแกรมตัดต่อทำ Visual Effect ต่างๆที่แบบเป็นแบบเหมือนแบบเป็นพลังซูเปอร์ฮีโร่แบบมีไฟในมือหรือว่า อะอะไรสะพานระเบิดหรืออะไรเงี้ยก็ก็ยังทำอยู่รู้สึกว่าอยากทำหนังแล้วอันที่ เอ็ม วี Girl My World ล่าสุดก็ตัดต่อเองด้วยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะอีกสิบปีข้างหน้า เราสิ่งที่เราชอบน่าจะเป็นสิ่งที่เราได้ทำก็คือ น่าจะเป็นเบื้องหลังด้านทำเพลงไม่ก็เป็นเอ่อผู้กำกับทำหนังอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้ไปเรื่อยๆก่อนอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าน่าจะไปตรงจุดนั้นนะครับ จำไม่ได้ครับ ปกติแล้วเวลาก่อนเข้านอนสิ่งที่กอล์ฟต้องทำคือดูโทรศัพท์มือถือ เล่นเน็ตในโทรศัพท์แต่ว่า เดี๋ยวนี้พอมีหมาเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง <laughs> สองตัวก็ต้องไลฟ์สไตล์ก็ต้องเปลี่ยนคือต้องมาดูแลหมามากขึ้นเพราะว่าหมาก็ยังเด็กอยู่อะไรเงี้ยครับก็ ก็กลายเป็นแบบว่าต้อง ดูหมาด้วยแล้วก็พอเขาหลับเราก็ค่อยมาเอ่อเล่นโทรศัพท์อะไรประมาณนั้นแล้วก็นอน ก็จริงๆแล้ว ไม่ได้บังคับให้ให้ใครซื้อหรืออะไรนะ <laughs> แต่ว่าแบบแต่ว่าก็แค่บอกว่าเป็นอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกของกอล์ฟที่กอล์ฟลงมือทำเองเรียบเรียงดนตรีทำ sound ดนตรีต่างๆเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยก็ทำทุกเพลงในอัลบั้มเลยจริงๆแล้วมันมันทำเป็น Special Package ซึ่งจะเป็นไซส์ของแผ่นเสียงถ้าใครชอบสะสมแผ่นเสียงเนี้ยก็ลองมามาดูก็ได้แล้วก็ถ้าใครคิดว่า ชอบแนวเพลงที่แปลกใหม่หรือว่า ชอบแนวเพลงอิเล็กทรอนิกส์หรือ dubstep เพราะว่าในอัลบั้มก็มี dubstep อยู่ด้วย เอ่อ ก็อยากให้มาลองดูเพราะว่าในนั้นไม่ไม่ได้มีแค่ ซี ดี เพลงมีทั้งเพลงแล้วก็มี ดี วี ดี ที่เป็น เอ็ม วี ทั้งสามตัวของกอล์ฟแล้วก็เบื้องหลังใครที่ใครที่ชอบการทำหนังเนี้ยก็มานั่งดูเบื้องหลังได้ทั้ง เรียลิตี้ ตอนที่กอล์ฟอยู่ที่ แอล เอ ไปเรียนไปเรียนเต้นหนึ่งเดือนก็มีถ่ายเรียลิตี้เก็บไว้ประมาณยี่สิบนาทีก็แล้วก็มีอัลบั้มอัลบั้มรูปข้างในใหญ่ๆเลยแล้วก็ในอัลบั้มรูปก็จะมีอัลบั้มเป็นสมุดเล็กๆ booklet นะครับเปิดขึ้นมาจะเป็นแบบเหมือนเป็นเป็นสมุด privacy ซึ่งซึ่งกอล์ฟเป็นคนเขียนเองว่าการทำงานอัลบั้มนี้ยากแค่ไหนต้องผ่านอะไรบ้างต้องเจออะไรขั้นตอนในการทำงานมัน เป็นยังไงชอบเพลงแนวนี้ก็ติดตามกันได้ครับใครที่อยากจะติดตามข่าวสารของกอล์ฟเนี่ยก็ติดตามได้อัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่ากอล์ฟเป็นคนเล่นเองจะเป็น Twitter ของกอล์ฟนะครับชื่อว่า แอท กอล์ฟ Pichaya นะครับแล้วก็ Instagram ก็เหมือนกันนะหาที่ แอท กอล์ฟ Pichaya ก็จะอัพรูปอัปเดตตลอดเวลาแล้วก็แฟนเพจของกอล์ฟนี่ก็เข้าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กอล์ฟ Pichaya เพจ นะครับก็ก็เข้าไปก็สามารถอัปเดตได้ตลอดเวลาครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับกอล์ฟเองแล้วก็รายการ Very Presents ยี่สิบคำถาม ยี่สิบ คำตอบกับกอล์ฟพิชญะก็ ต้องลาไปก่อนนะครับยังไงก็ติดตาม เอ็ม วี แล้วก็เพลงกอล์ฟได้ที่ทาง Very ที วี True Vision ช่อง แปดสิบห้า ครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
Cherry, cherry, boom, boom.
ก็คืออันนี้ชื่อกาก้านะครับคือจริงๆแล้ว ที่ตั้งชื่อกาก้าเพราะว่า ถ้ากากาก็แบบคงแปลกๆจริงๆคือ ตัวนี้ได้คือกอล์ฟอะได้ได้ได้เงินค่าทำเพลงมาจากเอ่อจากที่กอล์ฟทำเพลงกากากาของพี่ปามี่เป็นเพลงแล้วเอาไปทำรีมิกซ์เป็นเวอร์ชันแบบ อาร์ แอนด์ บี แล้วก็ไปไปร้องกับชินแล้วก็ได้ได้มาก็เลยไปพอได้มาก็ซื้อเนี่ยตัวนี้มาก็เลยตั้งชื่อว่าเอ๊ะชื่อถ้าชื่อกากาก็แบบเรียกแปลกๆกันเลยชื่อเป็นกาก้าดีกว่ามันมีที่มาไงคือเหมือนแล้ว นะ
But my friends keep on telling me that something's wrong. Then I met someone, and I, there's nothing else I can.